เมื่อ 2-3 ปีที่ผ่านมาสถานการณ์สิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะยิ่ง PM 2.5 เราก็ยังประสบมีการเผาในพื้นที่โล่งก็เป็นปัญหาอย่างต่อเนื่องในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะก็ขึ้นอยู่กับสภาพภูมิอากาศนะครับในบางวันก็ยังเกินค่ามาตรฐานการแก้ไขปัญหาเชิงโครงสร้างเราอยู่ระหว่างการดำเนินการเรื่องรถขนส่งไฟฟ้านะครับเรื่องของการปรับปรุงคุณภาพน้ำมันนะฮะการปรับปรุงเรื่องของรถยนต์จำเป็นต้องดำเนินการอย่างต่อเนื่อง เช่นเดียวกันนะฮะปริมาณขยะมูลฝอยเราประมาณ 27-28 ล้านตันต่อปีนะครับก็ไม่ได้ลดลงนะครับหรือบางพื้นที่อาจจะลดลงบ้างโดยเฉพาะยิ่งเมืองท่องเที่ยว นะแต่โดยภาพรวมนะครับเรากลับมีปัญหาขยะพลาสติกโดยเฉพาะยิ่งพลาสติกจากเรื่องของการขนส่งอาหาร Food Delivery นะครับหรือการสั่งของไปที่บ้านเรามีพลาสติกเรามี packaging นะฮะจะต้องทำไงให้สร้างระบบในการเก็บรวบรวมแล้วสามารถนำไปรีไซเคิลได้ ขณะเดียวกันก็ทั่วโลกก็มุ่งไปสู่นะครับประเทศที่มี คาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์หรือความเป็นกลางทางคาร์บอนหรือท้ายที่สุดก็เป็น Net Zero Greenhouse Gas Emission หรือการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ที่เราจะต้องปรับเปลี่ยนนะครับทั้งเรื่องของรูปแบบการใช้พลังงานรูปแบบการใช้ชีวิตการส่งสินค้าไปยังต่างประเทศประเทศไทยจะต้อง มีการพิจารณาเรื่องของตลาดซื้อขายคาร์บอนภายในประเทศในขณะเดียวกันก็คงจะต้องมีกฎหมายที่มาดูเรื่องนี้เป็นการเฉพาะ ในเรื่องของทรัพยากรป่าไม้และความหลากหลายชีวภาพนะฮะซึ่งตรงนี้เราจะต้องมาดูแลเป็นพิเศษนะครับโดยเฉพาะยิ่งถ้าฟื้นฟูทรัพยากรป่าไม้เป็นแหล่งเก็บกักคาร์บอนได้อีกทางหนึ่งด้วย นะในขณะเดียวกันนะฮะความหลากหลายทางชีวภาพก็จะกลับมา รัฐบาลก็ให้ความสำคัญของวาระแห่งชาติเรื่องของ BCG นะครับ Bio Circular Green Economy นะครับหรือเศรษฐกิจชีวภาพเศรษฐกิจหมุนเวียนและก็เศรษฐกิจสีเขียวซึ่งจะเป็นตัวขับเคลื่อนประเทศนะครับไม่ใช่มอง เศรษฐกิจรายได้อย่างเดียวต้องมองผลกระทบต่อสังคมผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นด้วย